สวัสดีครับ เรามาดู patch ที่ 38 กันนะครับ ว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะฮะก่อนแน่นอนครับ ผมมี skin ของ Ruckus นะครับ 3 สีนะฮะ แล้วก็ skin Legendary นะฮะ เป็นหุ่นยนต์อย่างเท่เลย ใครที่เป็นแฟนนะฮะ ของ Ruckus อย่าลืม ซื้ออุดหนุนเกมนี้บ้างสักนิดนึงก็ยังดีนะฮะ ครับผมนอกจากเรื่องของตัว skin ของ Ruckus แล้วยังมีเรื่องของแผนที่นะที่ปรับเปลี่ยนไปนะคือแผนที่ Serpent Beach นะครับผมก่อนหน้านี้ได้เปลี่ยนของทีมเดมีไปแล้วรอบนี้มาเป็น Serpent Beach ซึ่งจะเป็นด่านเหมือนจะเป็นหมวกของหมองูมอดัมบ้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ ซึ่งมีงูเยอะเหลือเกินนะ มีงูอยู่ด้านนอกพ่นพิษอยู่ด้วย ก็ปรับเปลี่ยนไปแล้ว patch ที่ 38 ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะสองเรื่องใหญ่ๆครับผม ส่วนเรื่องอื่นนะครับ ต้องรอ patch มาก่อนนะ ถึงจะทราบว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับสำหรับนี้ก็ลาไปก่อนดีกว่าครับผมยามาตอสขอสวัสดีครับ